เหี้ยอะไรวะ เป็นไร นี่เราก็จะมา มีคนบอกมานะครับ ว่าแถวนี้มีจระเข้ดุนะครับ เราก็เป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ว่าจะมาตรวจตรวจตาดูครับว่าแถวนี้มีจระเข้หรือเปล่านะฮะ อืมมันก็ไม่มีนี่นะ แต่ทางชาวบ้าน หมู่บ้านนี้ครับเขาบอกไว้ว่าแถวนี้มีจระเข้นะครับ เราก็จะไปดูกันครับ เจอแต่หมานะ หมาอะไรไม่ต้องล่าหรอกครับ จระเข้แม่งอยู่ไหนวะ แม่งมาร์กไม่ได้ด้วยครับจระเข้อะเป็นสัตว์เหี้ยมาก โอเคครับ เราจะมาดูกันนะว่าจระเข้อยู่ไหน จระเข้อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ย โผล่มากูช็อกตายแล้วเนี่ย เฮียไม่มี เฮีย เหมือนมันจะมีเยอะปะ แป๊บนึงหาจระเข้กัน อุ้ยเฮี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 ยไอสัตว์โอ้โห พ่อเนี่ยพ่อเฮีย คุยสัตว์อีโอ้โหพ่อไอสัตว์ขึ้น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  เฮียไม่ทำอะไรเฮ้ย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  เฮ้ยเฮียเฮีย กู กูกูมาของกูดีๆมึง ลีกูทำไม ไอ้สัตว์ เออเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายฉีดมอร์ฟีนเฮ้ยเฮียจะตายแล้ว หมาหมาหมาอย่าหมาอย่า เฮ้ยปืนกูอ่ะ ปืนกูอ่ะ เฮ้ยปืนดิปืน ควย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  เฮียหมาเอ้ยเฮียจระเข้สัตว์ ควยเอ้ย ควยจระเข้พ่องอ่ะมาอีกดิเฮียเฮียโอ้โห อืมอืมเป็นควยอะไรกูฮะไอ้สัตว์เอ้ย โผล่มาอะไรเยอะแยะวะเฮีย เฮียหนังหนงหนังเอาแม่งคุย เฮียเฮ้ย หมู่บ้านเฮียจระเข้เยอะชิบหายเลย เฮ้ย ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หวังว่าคงจะไม่มีอีกนะ โอ้โหผม ขี้ตด ขี้ รถตดหายแม่งเหี้ยอะไรมั่วหมดแล้วฮะ โอ้ผม ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันฮะ <laughs> อ้ายไม่ไหวละ โอเคฮะก็กลับมาต่อนะ มัน เราฆ่าจระเข้แล้วเราต้องเอาเอาอะไรวะเอาหนังไปเป็นหลักฐานนะฮะบอกชาวบ้านว่าจระเข้สาบสูญไปแล้วนะฮะแต่ผมก็หาเนื้อแม่งไม่เจอสักทีครับ เรามาช่วยกันหาดีกว่าฮะผมลงไปผมจะเจอไอ้เข้ตัววะเนี่ย ผมกลัวแล้วอ่ะขี้ตดหดหายไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ไปไปขี้มันจริงๆนะเนี่ย เหี้ยเนื้อจระเข้มันอยู่ไหนอะ ผมฆ่าแถวๆเนี่ยผมไม่กล้าลงมาแล้วอะ อยู่ไหนวะ ผมไม่กล้าเสี่ยงแล้ววะ ลงไปดูหน่อย เนื้อจระเข้ไปไหนอ่ะกูจะให้ชาวบ้านเห็นอ่ะอ่าอ่า มึงอย่าอย่าโผล่มาอีกนะอ่าโผล่มากู กูฆ่ามึงอ่ะ เหี้ยอยู่ไหนวะ ฝนแม่งไม่เป็นใจเลยครับ โอ้ย ผมไปทำใจมาครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะมาหาเนื้อมาเนี่ยอยู่ไหนอ่ะอ่าออกมาเด อุ้ยฟรีแล้วหนึ่งชูวิง ชูวิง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  เออมันมันก็ไม่มีอะไรอ่ะโอ้โหกระจอกป่ะ จระเข้แม่งเหม็นน่ากลัวเลย เนาะว่าป่ะครับจระเข้แม่งเหม็นน่ากลัวไอ้โย เนื้อมาดิกูจะให้ชาวบ้าน สัตว์ต้องระวังยิ่งกว่าเดิมอะ มันไม่ได้น่ากลัวตรงตัวมันหรอกครับมันน่ากลัวตอนมันโผล่ครับไม่รู้ตัว มันยังไงไม่รู้อ่ะจระเข้แม่งนิสัยเป็นอย่างเงี้ยแหละ เพื่อนผมเป็นสิงโตนะผมเรียกพวกมากัดแม่งเลย แม่งดีดีแต่ซุ่มครับไอ้พวกเนี้ยคบไม่ได้ครับ แม่งเอ้ยชอบอู้ นั่นไงเฮียขอแก้แค้นหน่อยเถอะ จระเข้ปะไอสัตว์ได้ครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันมึง กูไม่โง่หรอก เอาหนังไอ้เฮียนี่ก็ได้ครับไอ้สองตัวนั้นตายไปแล้ว ผมลงไปลุยกับมันเลยดีปะ แม่งเหมือนจะพ่นพิษใส่ผมอะ ง้างแล้วมึงง้างแล้วมึงเออตายไป จะมีตัวอะไรมาปะวะ เฮ้ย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  ตามดูก่อน เร็วเร็วเอาเนื้อดิเอาเนื้อดิเร็ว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 ดิเร็วดิเร็วดิสัตว์สัตว์พ่อเร็ว ทีเดียวจบนะเร็วจะไปให้ชาวบ้านดูเร็วดิเร็วดิเร็วดิเอาเนื้อเอาเนื้อดิเอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อเร็วชัดแม่งเร็วเร็วเร็ว เร็วดิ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 ไปเร็วเลเทอร์เลเทอร์พ่อไป ที่ เฮ้ยมีปะวะ โอ้มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะโอ้ ไม่เท่าไหร่เลยอ่ะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวผม ไปประกาศให้โลกรู้อุ๊ย แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้หรอกครับกวางผมจะเอามาค้าของหายากมาก นั่นนั่น ฉากเดิมๆครับเรามาติดตามวิถีชีวิตของสัตว์โลกกัน เฮ้ยไอ้นี่วัวก็หายากนะผมค่อยมาฆ่ามันแล้วกัน แป๊บหนึ่ง วิถีสัตว์โลกครับ ลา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  เฮ้ยไม่ไม่ไม่จะแดกกันแล้วครับเฮ้ยดูดูดู ดูดูดู กินดิอ้าว โอ้ไม่ไม่แน่เลยอะ มึงโทษฐานที่มึงมึง หนีไปไหนไอ้สัตว์ หนีไปไหน ยิงแม่งไม่โดนอะ แต่เลยมึงผมต้องกำจัดให้หมดนะครับไม่งั้นชาวบ้านจะอยู่ไม่อยู่ไม่ได้เอ้ยมาจะมา ฆ่าแม่งนี่สัตว์ฆ่าแม่งฆ่าแม่งตายไปดิอีอะ มึงนี่ไม่ไม่เก่งเลยไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งไม่ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งเท่าไหร่ ไม่เก่งเท่าไหร่แต่กว่าอุ้ยเหี้ยโจรมาครับ โอเคเรามาเนื้อกัน จะมีตัวอะไรมาปะวะเร็ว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 ดิเร็วดิเร็วดิกูขนตูดลุกแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นมาเร็ว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยมึง แอบโจรครับ โอเคนะผมขอไป ทำใจอีกรอบนึงก่อนนะไม่ไหวแล้ว โอเคฮะมันเหลือตั้งหนึ่งตัวครับ เราขอมาทำชีวประวัติก่อนครับว่าจระเข้นี่ชื่อลิซซี่นะครับเป็นพวกชอบซุ่มครับพบไม่ได้ ชอบอู้นะผม ดูแล้ว เฮียตอนนั้นผมเห็นนะอยู่นี่ไงมากัดนี่ดิ โหเฮียมีทั้งเสือมีทั้ง อะไรวะเนี่ยมาขี้อ่ะเนี่ยไม่ใช่ โอเค โอเคนะไม่มีอะไรครับไม่กูตกใจนะ โอเค ก็ เหลืออีกตัวหนึ่งครับชาวบ้านเรียกร้องมานะครับ ก็ต้องมาฆ่ามันนะครับอันนี้ ได้ แอบ ผมมีวิธีเด็ดแล้วครับ แม่งไม่สะใจครับฆ่าของปกติใช่ไหม นี่เลยครับเฮ้ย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 ดูดู เฮ้ยแกกินดิกินดิโอ้โห ขนตูดลุกหมดเลยเมื่อกี้เดินผ่าน จระเข้ไม่งาบวะ ผมไม่ใจเลย แป๊บหนึ่งครับ เราต้องเล่นของหนักกับมันแล้วครับจระเข้อะ มึงทำกูขนตูดลุกได้มึงต้องเจอกูมา มาระยะประชิดเลยครับ เอ้ what's up guy เอ้ what's up what's up เพกายโอ้โหตาแม่งน่ากลัวมากกระโดดถีบแม่งได้ไหมเนี่ย ได้มึงเล่นอย่างงี้กูใช่ไหม เออ เตรียมตัวตายสัตว์เตรียมตัวตายไม่รอดมึง มองหน้าครั้งสุดท้ายครับจระเข้จะหมดจากโลกนี้แล้ว เหี้ยทำกูเจ็บมาเยอะนะ เนื้อมา แค่นี้ก็หมดพิษหมดภัยกันแล้วใช่ไหม โอเคไม่หมดแล้วครับโจรมา โจรมาก็ โจรมาก็โจรมาก็ เหี้ยเรือจมกูจะใช้อาวุธกูจะใช้อาวุธ เหี้ยงั้นเดี๋ยวเจอกัน เออบ๊ายบายแล้วกันครับผมฆ่าจระเข้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับไปบอกข่าวชาวบ้านกัน โอเคนะยังเจออีกตัวหนึ่งครับ ก่อนกลับครับมาอีกสักตัว มึง อุ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ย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  มันตายปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเปล่า โอ้เรือเรือบินเลยครับ มันตายปะวะ ผมชนไปซะแรงขนาดนั้นอะ ตายเปล่ากระเด็นตกเรือแล้วครับเมื่อกี้จระเข้แม่ง พังงาดขึ้นมาจากแม่น้ำ ไม่ตายก็บ้าแล้วครับลงไปเก็บเนื้อกัน ลงไปอ่ะ นั่นไงครับตายสมหน้ามึง <laughs> รู้จักไอ้ ไปน้อยไปแล้วอ่ะ อืมตายไปตายไปอ่ะตายไปโอเคอะพอแค่นี้ดีกว่า มันน่าจะหมดโลกแล้วนะ มึงอย่าเหลือให้กูเห็นนะเว้ยกูแค้นจระเข้ณบัดนี้เป็นต้นไปกูเจอกูฆ่ามึงแน่อุ้ยตัวอะไร ช่างแม่งฮะทำสารคดีต่อละบ๊ายบาย